สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตากหิมะค่ะวันนี้ หิมะตกเยอะมาก มองไม่เห็นถนนแล้วค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ วันนี้โอกุสเขามีเพื่อนมาเล่นบ้านนะคะ ค่ะข้างล่างนะคะ ตอนนี้เขากำลังเตรียม ต้นคริสต์มาสตรงนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะ อาหารเล็กน้อยกินข้าวนะสันน้องอ้ำคุณเวนฮาได้นะ
Yeah.
เอามาเร็ว เด็กๆกินอาหารเช้ากันค่ะ ตีกะวัดเป็นหวัดค่ะพี่น้อง เด็กๆดีขึ้นแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าตียังเป็นหวัดนะคะ หวัดต่อจากลูก แต่ว่าตรวจโควิดไปแล้วไม่มีโควิดนะคะ ให้เด็กๆทานข้าวกันค่ะ ของ
ปลา อี ลา
นี่เหรอ ไหนนะ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ
มีส้มนะ
อ๋อ นี่ไงลูก นี่ นี่
ไม่ใช่ละ
โอเค ค่ะ อัน
โอ้ยคนดูคนดูกูเลยค่ะลิงพอจะ
คณะ โอเค อืม คณะที่เล่นเป็นมัวมันดูดนะคะก็สิมาอัปเดตอาการ
คนดู
บ่สบายของเด็กน้อยของตีเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดแน่แล้วเนาะค่ะ พี่น้องหลายคนก็ถามไถ่เข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก เอ่อ ความห่วงใยเนาะค่ะที่พี่น้องมีให้ตีกับเด็กน้อยเสมอมานะจ๊ะเนาะ ครอบครัวเสมอมานะจ๊ะเนาะ อาการตอนนี้นะคะเด็กน้อยก็หายแล้วหายดีแล้วเนาะจ้ะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่สำหรับตีก็ยังมีอาการอยู่เนาะจ้ะอาการในที่นี้คือมื้อนั้นตีไปรับลูกเนาะจ้ะมันโดนอ่ามันโดนลมนะคะจากที่เราเป็นหวัดน้อยๆเนาะจ้ะเขาไปโดนลมเนาะไปโดนลมที่นี่ทั้งหิมะทั้งลมทั้งฝนนะคะปะทะเข้ามาเนาะเหมือนรู้สึกว่าเจ็บคอนะคะ ตื่นเช้ามาตีก็มีอาการเป็นหวัดเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นหวัดแต่ที่นี่ก็ มีอาการปวดหัวรวม
Mamma försöker bygga ett dige.
จ้ะ น้ำมูกไหลนะคะเป็นหวัดจามตลอดเนาะค่ะ
Mm,
อืม แล้วที่นี่ก็กินยาพาราไปนะคะยาพาราก็แค่ลดไข้เนาะจ้ะไม่ไปลดอาการเอ่อ เอ่อหวัดเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะ กะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะคะก็ยังมีน้ำมูกอยู่นะคะเบิ่งจมูกตีก็แดงเนาะค่ะเนาะ แต่เด็กน้อยเพิ่นก็ หายดีแล้วเนาะค่ะตีก็มาตรวจโควิดเนาะค่ะซึ่งตีมีอันนั้นมีแนวตรวจเนาะค่ะเด็กน้อยเพิ่นเอามาจากโรงเรียนเนาะตีก็เอามาตรวจ เพื่อเป็นการปกป้องคนอื่นเนาะค่ะยามเราไปร้านคงร้านค้าจั่งซี้เราเป็นหวัดเนาะเพราะว่าตีก็อยู่กับลูกสองคนยามสิไปซื้อของซื้อของจั่งซี้ก็ต้องไปเองเนาะจ้ะบัดนี้ถ้าเกิดว่าเราตรวจเราบ่รู้ว่าเราเป็นไข้หวัดธรรมดาอะไร
Mamma,
ลูก
jag tar Pelle.
โอเคหรือว่าเราเป็นโควิดเนาะจ้ะเราก็ตอนนั้นเราต้องเช็กตัวเราเนาะจ้ะเนาะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของของคนอื่นนำจ้ะ มันได้ไหมมาไม่ไม่มาทำให้ แล้วจ้ะตีก็เลยตรวจตรวจก็กะคือขีดแค่ถ้าเป็นโควิดมันจะขึ้นสองขีดคือจั่งคนท้องเนาะจ้ะอันนี้มันขึ้นขีดเดียวเนาะก็เลย คิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาเนาะจ้ะ เพราะว่าตีก็บ่บ่คิดว่าสิเป็นโควิดอยู่แล้วเพราะว่ามันมันบ่มีโอกาสเลยเนาะค่ะเพราะว่าตีก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะไปร้านค้าเนาะก็ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ มันไม่ได้นะลูกนี่มันติดแน่นมากเลยนะ นี่ ก็เลยมาอัปเดตอาการนะคะสำหรับพี่น้องที่ถามไถ่เข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ไปเห็นคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องว่า อัปเดตอาการให้เบิ่งให้ฟังนำแหน่เด้อว่าน้องน้องเป็นจั่งใดแหน่ซี้ค่ะตีก็เลยแบบ ถือโอกาสนี้มาเล่าสู่ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ แต่พี่ว่าก็สิมาเล่นนำเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดบราวบราวนี่อยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเล่นนำเนาะค่ะก็เลยว่าเดี๋ยว อืม เรามาสิได้กินบราวนี่กันเนาะค่ะตอนนี้บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะอยู่กับเนี่ยค่ะกับเด็กน้อยกับหิมะนะคะเพราะตอนนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเห็ดที่ลงไปนะคะก็เป็นเห็ดที่ ตีเนาะค่ะเก็บบันทึกไว้เฉพาะตอนช่วงแต่แต่ตอนช่วงที่มันมีเห็ดเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะแล้วก็ทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อละคลิปมื้อละคลิปเนาะค่ะแล้วก็มีคลิปนึง ที่ตีว่าเป็นคลิปที่เจ็ดเนาะจ้ะ อี พี เจ็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงไป เสียดายแรงจ้ะเพราะว่าตีอัดมานั้นได้เจ็ดคลิปเนาะค่ะตีเก็บมาได้แบบหลายถุงแรงเนาะจ้ะเนาะ ปันพอดีว่าคลิปของตีมันบ่สามารถโหลดได้เนาะจ้ะมันคือก็อันโทรศัพท์นะคะมันมันมันเต็มนะคะความจำมันเต็มเนาะมันก็ต้องเคลียร์เคลียร์คลิปเก่าออกสินะ เคลียร์ออกไปแล้วมันก็ยังโหลดบ่ได้เนาะจ้ะ ตีเลยตัดสินใจลบ เพราะว่ามันมีสามเครื่องที่ที่มันเชื่อมกันเนาะ ก็คิดว่าถ้าลบเครื่องนึงออกไปแล้วอีกสองเครื่องมันก็น่าสิมีอยู่จังซี้นะคะด้วยความเข้าใจผิดของเจ้าของไปลบแบบที่นี่ ที่ไหนได้ลบแล้วมันออกเมื่อล่ะพี่น้อง คลิปที่ถ่ายมานะคะ ออกหมดก็เลยเหลือแค่คลิปเดียวเนาะค่ะเนาะเออแล้วก็มีคลิปนึงได้สิบสี่นาทีนะคะมันไปค้างอยู่ ไปอยู่ในในโปรแกรมหนึ่งเนาะมันไปค้างอยู่ก็ได้ได้มาละ คลิปเสียงมาลงในช่อง เอ็น เอ Diary แล้วก็ช่อง Chutikan Channel นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคนละคลิปแค่นั้นแล้วนะจ๊ะ นั่นละเสียดายแห้งจ้ะมีแต่ดอกงามๆเห็ดปลานั่นเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ไปส่งถิ่มไว้ ก็เลยไปเก็บเนาะค่ะ ก็เลยว่าโอ้ยดีแล้วอย่างน้อยมันก็ยังแบบว่าเหลืออยู่คลิปตั้งคลิปหนึ่งให้เฮาว่าซั่นว่า บอกพ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้ยหัวเราะว่าซั่นเจ้าก็ได้เนาะว่าซั่นว่า อะไรล่ะลูก หือ โอเคค่ะคลิปนี้ตีก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพามันนุดเล่นกันจักหน่อยแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปมันก็สิยาวไปเนาะค่ะตีขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับความห่วงใยจากพี่น้องที่มีให้ตีกับขอบคุณเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ตีขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
กดติดตามกดไลค์แชร์ ใช่ไหม กดติดกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์